ตอนที่ยี่สิบเอ็ด รังแกผิดคน เมื่อชุยผิงผิงกลับไปบ้านของตัวเองก็เห็นสภาพน้องชายที่ถูกซ้อมมาก็อดโมโหไม่ได้นางปวดใจจนอยากขยุ้มหัวแม่ไม้ข้างบ้าน ยิ่งคิดยิ่งแค้นนี่ถ้าสามีอยู่นางจะให้สามีเอาเรื่องถึงที่สุด พี่สาวนางแม่ไม่ว่าอย่างไรบ้างจะรับผิดชอบข้าหรือเปล่าชุยฉวนเป่าถาม ข้ายังไม่ทันพูดอะไรนางนั้นก็ปิดประตูใส่หน้าข้าเจ้าพยายามรักษาตัวให้หายก่อนพวกเราค่อยหาทางแก้แค้นหล่อนนางร่านนั้นจะต้องได้รับบทเรียนชุยผิงผิงเอ่ยอาฆาตแค้น สองพี่น้องผู้ไม่เจียมตัวไม่เคยเห็นข้อบกพร่องของตัวเองยังจะคิดแค้นเยี่ยเจิน หลังจากนั้นไม่นานอาการบาดเจ็บของชุยฉวนเป่าก็หายดีเขาเริ่มวางแผนแก้แค้นเยี่ยเจินจึงไปจ้างนักเลงหัวไม้วางแผนปล้นบ้านเยี่ยเจิน ก่อนลงมือนักเลงหัวไม้ได้เดินเข้าออกบ้านของชุยผิงผิงมากินมาดื่มจนพวกนักเลงเหล่านั้นสนิทสนมและรู้จักทุกซอกทุกมุมของบ้าน ชุยผิงผิงนั้นมีหน้าตาสดสวยมีเสน่ห์เย้ายวนจนนักเลงแซ่ต่งที่เป็นพี่ใหญ่ของกลุ่มหลงไหลได้ปลื้มยอมถวายหัวทำงานให้ ทางบ้านของเยี่ยเจินนั้นก็ไม่คิดว่าจะมีศัตรูตกดึกทุกคนก็เข้านอนตามปกติแต่คืนนี้กลับมีเหตุการณ์ไม่คาดคิด เพราะพวกนักเลงหัวไม้ลงมือปล้นบ้านคนร้ายสิบกว่าคนปีนกำแพงเข้ามาทางด้านบ้านของชุยผิงผิงและจับแม่ครัวลูกสาวลุงพานและหยางมามามัดก่อนทั้งหมดจะคืบคลานไปที่เรือนหลัก เสี่ยวเมารู้สึกถึงความผิดปกติจึงลุกขึ้นก็เห็นพวกโจรกำลังขึ้นเรือนหลักมันจึงสะกิดเรียกเสี่ยวเหวินให้ตื่นก่อนที่มันจะไปห้องส่งอวิส่วนเสี่ยวเหวินก็ไปห้องเยี่ยเจิน พวกโจรแบ่งเป็นสองสายไปห้องเสี่ยวเหวินเพื่อจะจับเป็นตัวประกันให้เยี่ยเจินจำนนแต่เมื่อคนร้ายเข้าไปก็ไม่มีใครอยู่ในห้องพอจะหันหลังกลับส่งอวีก็เดินเข้ามาพร้อมกระบี่ในมือและต่อสู้กันโจรกระจอกไฉนเลยจะสู้องครักษ์อย่างสงอวีได้ต่อสู้กันไม่กี่ขบวนท่าก็ต้องนอนบาดเจ็บร้องอดครวญอยู่ที่พื้นส่งอวีให้พานเหวยและสือเจาะไปแก้มัดหยางมามาและทุกคนก่อนที่จะไปช่วยเยี่ยเจิน นักเลงหัวไม้แซ่ต่งและสมุนเดินเข้าไปยังเรือนของเย่เจินแต่ก็ถูกสกัดโดยหญิงรับใช้คู่แฝดกงชุนจี้กงชิวจี้เย่เจินได้ยืนมองอยู่ที่ด้านหลัง คนร้ายแซ่ต่งนับว่ามีฝีมือสามารถรุกไล่โจมตีคู่แฝดได้เย่เจินที่ยืนมองดูอยู่เห็นว่าการต่อสู้ยืดเยื้อจึงเล็งหน้าไม้ที่วางลูกดอกอาบยาพิษล้มควายได้เป็นตัว กงชุนจี้หลบหน่อยเย่เจินให้สาวใช้ที่กำลังต่อสู้หลบ เมื่อกงชุนจี้หลบนางก็ยิงหน้าไม้ใส่คนร้ายแซ่ต่งล้มทั้งยืน ส่วนเสี่ยวเหวินที่ถือหน้าไม้เหมือนกับแม่ก็ยิงลูกดอกใส่คนร้ายอีกคนเข้าที่หน้าอกล้มลงเช่นกันสร้างความแตกตื่นให้ลูกสมุนที่เหลือ และเมื่อส่งอวีมาช่วยเหล่าลูกสมุนที่เหลือเหล่านั้นต่างคุกเข่ายอมจำนนเยี่ยเจินจึงให้ลุงพานไปตามมือปราบทันทีหลังจากที่ได้มัดคนร้ายทั้งหมดแล้ว ชุยผิงผิงและชุยฉวนเป่าก็นั่งรอฟังข่าวดีไม่หลับไม่นอนแต่เมื่อเห็นว่าบ้านของเย่เจินจุดไฟสว่างไสวและมีมือปราบของทางการมายังบ้านแม่ไม้เย่ก็ตกใจและหวาดกลัวเพราะงานนี้พวกนักเลงหัวไม้คงทำงานไม่สำเร็จ เมื่อทางการได้นำตัวคนร้ายทั้งหมดไปที่ว่าการอย่างมามาและคนอื่นๆก็สำรวจความเสียหายของบ้านและทำความสะอาดก่อนที่ทุกคนจะเข้านอนพักผ่อนอีกครั้ง สายของวันรุ่งขึ้นเพื่อนบ้านแถบนั้นก็รู้ข่าวมีคนร้ายเข้าบ้านแม่ไม้เยี่ยและต่างก็รู้ว่าเป็นพวกนักเลงหัวไม้ที่เดินเข้าออกบ้านชุยผิงผิงอนุรองแม่ทัพต่างเพ่งเล็งไปที่บ้านอนุชุยผิงผิงที่ก่อนหน้านี้มีเรื่องด่าทอกับบ้านแม่ไม้เยี่ย เยี่ยเจินและส่งอวีได้ไปให้การที่สำนักงานมือปราบเรื่องนี้รู้ถึงหูคุณชายใหญ่สวีเสียเขาจึงรีบรุดมาที่สำนักมือปราบของทางการทันที แม่นางเยี่ยเจินคนที่บ้านมีใครได้รับบาดเจ็บบ้างหรือเปล่าคุณชายใหญ่สวีเสียถาม ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเจ้ากะแต่คนร้ายเหล่านี้ต้องได้รับโทษหนักต่อไปจะได้ไม่ทำตัวอันธพาลรังแกแม่ไม่อย่างข้าและคนจ้างวานก็ต้องได้รับโทษเช่นกันเจ้ากะ เจ้าสงสัยใครบ้างสวีเสียถาม คงเป็นอนุรองแม่ทัพชุยผิงผิงที่อยู่ข้างบ้านเพราะวันก่อนเพิ่งมาด่าทอที่ข้าสั่งสอนน้องชายนางที่มาทำเจ้าชูยักย้ายใส่ข้านางคงแค้นข้าจึงให้นักเลงพวกนี้มาทำร้ายข้า เป็นแค่อนุกล้ารังแกชาวบ้านเลยหรือสวีเสียเอ่ย นางรังแกผิดคนแล้วคุณชายไม่ต้องเป็นห่วงวันก่อนคุณชายใหญ่เซียวหยวนหลินหาคนดีมีฝีมือมาให้ข้าจึงปลอดภัยดี อย่างนั้นก็ดีแล้วเดี๋ยวเรื่องทางการข้าจะเป็นธุระให้เจ้ากลับบ้านไปพักผ่อนก่อนเถอะ ขอบคุณคุณชายใหญ่รบกวนแล้ว หลังจากนั้นเย่เจินก็พาส่งอวิกลับบ้านปล่อยให้คุณชายใหญ่สวีเสียช่วยเป็นธุระให้ ตอนที่ยี่สิบสอง ผัวข้ามาแล้ว เย่เจินกลับมาถึงบ้านอย่างมามาก็รายงานว่าพรุ่งนี้นายช่างจะเข้ามาซ่อมแซมประตูหน้าต่างที่ได้รับความเสียหายจากการต่อสู้เมื่อคืน หญิงสาวจึงให้เงินอย่างมามาไว้จ่ายเป็นค่าซ่อมให้นายช่าง นั่งก้นยังไม่ทันร้อนสาวใช้ของฮูหยินจวนผู้ว่าก็มาตามให้ไปพบเมื่อไปถึงฮูหยินของท่านผู้ว่าการก็สอบถามเรื่องเมื่อคืน โชคดีที่แม่นางเยี่ยและครอบครัวปลอดภัยข้าได้ขอให้นายท่านช่วยดูแลคดีเป็นพิเศษไม่ให้คนคิดร้ายลอยนวลในเขตปกครองของนายท่านเด็ดขาดเจ้าวางใจฮูหยินหลินหลังเอ่ย ขอบพระคุณฮูหยินเจ้ากะแล้ววันนี้ตามข้าน้อยมามีธุระอันใดเจ้ากะเยี่ยเจินถาม ไม่มีอะไรแค่ต้องการขอบคุณเจ้าที่รักษาลูกสาวข้าจนหายเป็นปกติอีกไม่กี่วันลูกสาวข้าก็จะแต่งงานอยากให้เจ้าช่วยตรวจสุขภาพนางว่าสุขภาพสมบูรณ์มีบุตรง่ายหรือเปล่าต้องกินยาบำรุงหรือไม่เท่านั้นเอง ได้เจ้าค่ะ ฮูหยินจึงให้สาวใช้ไปตามคุณหนูออกมาพบเยี่ยเจิน ไม่ทราบว่าคุณหนูยังมีอาการตกค้างจากครั้งที่แล้วหรือเปล่าเจ้ากะเยี่ยเจินถามคุณหนูเฝิงจูจู ข้าหายดีแล้วเจ้าค่ะ เมื่อรู้ว่าคุณหนูหายสนิทแล้วหญิงสาวก็จับชีพจรให้คุณหนูก็รู้ว่าคุณหนูมีอาการมดลูกเย็นมีภาวะตั้งครรภ์ยากจะส่งผลให้ผู้หญิงในยุคนี้มีชีวิตที่ลำบากถ้าปราศจากลูกชายคอยค้ำจุน คุณหนูจะมีลูกยากเจ้ากะเพราะมีภาวะมดลูกเย็น ฮูหยินและคุณหนูต่างตกใจเพราะถ้านางไม่สามารถมีลูกได้แม่ผัวก็ต้องบังคับให้สามีมีภรรยาใหม่ถ้านางโดนหย่าแล้วจะมีผู้ชายดีๆที่ไหนอยากแต่งงานกับนางอีกและเมื่อเป็นหญิงไม่ผัวหย่าก็จะเป็นที่อับอายของวงตระกูล แม่นางเยี่ยพอมีหนทางรักษาหรือไม่ฮูหยินถาม เดี๋ยวข้าจะเขียนเทียบยาบำรุงมดลูกให้และขอให้กินเป็นประจำจนกว่าจะตั้งครรภ์แล้วค่อยหยุดกินเจ้าค่ะ มีวิธีทำให้ได้ลูกชายบ้างหรือเปล่าฮูหยินถาม พอมีวิธีเจ้ากะ ช่วยบอกหน่อย ข้าสามารถพูดต่อหน้าคุณหนูได้เลยหรือเจ้ากะ คุณหนูก้มหน้าเขินอายใบหน้าซับสีเลือดแดงถึงใบหูพูดมาเถอะข้าได้จดจำไว้ถ้าข้ามีลูกชายฐานะในบ้านแม่สามีก็จะมั่นคงขึ้น ถ้าอย่างนั้นวิธีที่จะทำให้มีลูกชายต้องนับวันตกไข่เริ่มนับตั้งแต่วันที่มีฤดูวันแรกไปสิบหกวันคุณหนูมีเวลาร่วมรักก่อนและหลังสองวันหลังจากร่วมรักให้ยกขาขึ้นเพื่อให้น้ำรักของผู้ชายขังอยู่สักครึ่งชั่วยามหรือหนึ่งชั่วโมงโอกาสจะมีลูกชายได้เจ้ากะ มีวิธีนี้ด้วยเหรอข้าไม่เคยรู้เลยฮูหยินนึกสงสัย ฮูหยินสามารถทดลองด้วยตัวเองเพราะฮูหยินยังสาวยังสวยอยู่และยังมีฤดูอยู่ก็มีลูกได้เจ้าค่ะ เจ้าพูดอะไรอย่างนั้นข้าแก่แล้วฮูหยินเขินอาย ยังไม่แก่เจ้ากะเดี๋ยวข้าน้อยเขียนเทียบยาบำรุงให้สามารถกินได้ทั้งคุณหนูและฮูหยินฮูหยินท่านลองดูนะเจ้ากะ หลังจากนั้นเย่เจินก็เขียนเทียบยาบำรุงมดลูกให้แก่คุณหนูและฮูหยินก่อนที่จะลากลับ กลับถึงบ้านหยางมามาก็รายงานว่ามือปราบได้มาเชิญชุยผิงผิงและน้องชายไปที่ว่าการนักเลงต่งและสมุนที่โดนลูกดอกอาบยาพิษทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตจึงทำให้คนร้ายที่เหลือต่างสารภาพว่าพี่น้องแซ่ชุยทั้งสองจ้างวานให้ปล้นบ้านของเย่เจิน คุณชายใหญ่สวีเสียได้ส่งข่าวที่เย่จินโดนรังแกให้คุณชายใหญ่เซียวหยวนหลินทราบ เมื่อชายหนุ่มทราบข่าวก็รีบเดินทางมาที่เมืองซูโจวทันที ชุยฉวนเป่าสารภาพว่าเขาเป็นคนจ้างวานอันธพาลคนเดียวพี่สาวไม่เคยรู้เรื่องจึงทำให้ทางการปล่อยตัวนางออกมาก็เป็นช่วงที่รองแม่ทัพสามีกลับบ้านมาพอดี ชุยผิงผิงเมื่อเห็นท่านรองแม่ทัพก็ร้องห่มร้องให้รีบฟ้องสามี ท่านไม่อยู่บ้านข้ากับน้องชายโดนรังแกฮือฮือนางร้องให้ปิ่มขาดใจตาย ใครหน้าไหนมันกล้ารังแกเจ้าบอกข้าทีท่านรองแม่ทัพจูลี่จินพูดด้วยความโมโหที่เมียรักโดนรังแก ก็นางแม่ไม้ที่อยู่ข้างบ้านของเรานี่แหละรังแกข้า นาง เป็นหญิงร่านยั่วยวนน้องชายข้าหวานเสน่ห์ใส่เขาพอนางไม่พอใจก็สลัดน้องชายข้าทิ้ง แถมยังทำร้ายเขาปังตายแล้วนี่ยังแจ้งจับน้องชายกับข้าเข้าคุกข้าก็เพิ่งออกจากคุกมานี่แหละข้ามาอยู่กับท่านมาอยู่ที่นี่ก็หัวเดียวกระเทียมลีบท่านไม่อยู่คุ้มครองข้าจึงโดนรังแกได้ง่ายฮือฮือชุยผิงผิงนางมารร้ายกลับขาวเป็นดำผู้ใส่ร้ายเยี่ยเจิน ท่านรองแม่ทัพจูลี่จินเป็นคนหูเบาโดยปกติก็เป็นคนกลางเพราะคิดว่าตนนั้นเป็นคนมีตำแหน่งสูงใหญ่โตกับฟ้าจึงไม่กลัวใครเมื่อฟังความข้างเดียวไม่ทันจบก็เดินออกจากบ้านไปทุบประตูบ้านเรียกเยี่ยเจินออกมา จบตอนที่ยี่สิบสอง ตอนที่ยี่สิบสาม โดนเป่าหู ลุงพานรีบไปเปิดประตูท่านรองแม่ทัพผลักประตูเข้ามาส่งอวีเข้าไปขวางก็โดนผลักอกส่งอวีจึงผลักตอบลูกน้องทหารของรองแม่ทัพจูลี่จินจึงเข้ามาชกต่อยสงอวีแทนเจ้านายทำให้เย่เจินและใครๆที่ทำงานอยู่ลานหลังบ้านต่างได้ยินเสียงต่อสู้ก็รีบรุดมาหน้าบ้านอย่างรวดเร็ว หยุดนี่อะไรกันท่านรองแม่ทัพทำไมบุกเข้ามาทำร้ายคนของข้าถึงในบ้านเย่เจินตะโกนถาม นางหญิงร่านตัวข้าไม่อยู่บ้านพวกเจ้ากล้ารุมรังแกทำร้ายเมียรักของข้าวันนี้ข้าจะชำระแค้นให้นางรองแม่ทัพจูลี่จินเอ่ยด้วยใบหน้าที่โกรธแค้น ท่านเป็นถึงรองแม่ทัพกับฟังความข้างเดียวไม่สืบสาวราวเรื่องก็มาอาละวาดที่บ้านข้าท่านนั้นหูเบานัก ข้าเป็นถึงรองแม่ทัพเมียข้าพูดสิ่งใดย่อมถูกต้องเสมอเจ้าเป็นเพียงหญิงไม่ชาวบ้านธรรมดาก็ต้องให้เกียรติทหารเช่นข้าที่ไปรบสละชีพเพื่อแผ่นดิน โอ้โหช่างใหญ่โตยิ่งนักพวกข้าก็ต้องจ่ายเงินภาษีเพื่อเป็นเบี้ยเงินเดือนพวกท่านไหนจะเบี้ยซื้อยุทโธปกรณ์และเสบียงส่งไปแนวหน้าอีกก็ต้องอาศัยแนวหลังอย่างพวกเราที่ต้องทำงานจ่ายไม่มีใครเหนือกว่าใครต่างต้องพึ่งพากันไม่ใช่หรือ ข้าคงสู้ปากร้ายหญิงไม่ไม่เช่นเจ้าไม่ได้วันนี้ถ้าไม่ได้สั่งสอนเจ้าอย่าเรียกข้าว่าจูลี่จิน รองแม่ทัพพูดจบก็ถีบสงอวีไปให้พ้นทางแต่สงอวีที่ระวังตัวอยู่แล้วก็ถอยห่างและรับหมัดของจูลี่จินส่วนลูกน้องทหารก็เข้ารมรันต่อสู้กับสาวใช้คู่แฝดกงซุนจี้กงชิวจี้อย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใคร รองแม่ทัพจูลี่จินฝีมือไม่ใช่ย่อยสามารถต่อสู้กับสงอวีได้อย่างดุดันเมื่อสงอวีพลาดล้มลงรองแม่ทัพก็เข้าถึงตัวเย่เจินเขายกมือขึ้นจะตบสั่งสอนหญิงสาวแต่นางก็ถอยหลังและถีบรองแม่ทัพกระเด็นออกไป รองแม่ทัพจูลี่จินรับรู้ถึงแรงถีบของนางเจ้าเป็นวรยุทธ์ ถ้าข้าไม่รู้วิทยายุทธ์ป่านนี้คงโดนท่านทำร้ายบาดเจ็บไปแล้วนี่หรือชายชาติทหารรังแกหญิงไม่สาวชาวบ้านธรรมดารู้ไปถึงไหนอายไปถึงนั้นเย่เจินด่า หญิงร่านอย่างเจ้าใครๆก็รังแกได้จูลี่จินด่าตอบ เย่จินทนไม่ได้กับปากสุนัขของเขานางจึงเข้าต่อสู้อย่างไม่เกรงกลัวในฐานะที่ชาติก่อนเป็นถึงผอ.และผ่านการต่อสู้มานักต่อนัก นางจึงไม่ยอมแพ้แต่สำหรับคนดื้อด้านโง่เขลาที่เก่งแต่ใช้พละกำลัง นางจึงใช้เข็มพิษแทงเข้าที่แขนและขาของคู่ต่อสู้ยามที่เขาเผลอและไม่ระวังตัวก่อนที่จะเก็บเข็มพิษนั้นเข้ามิติ รองแม่ทัพไม่รู้ตัวว่าตัวเองโดนเข็มพิษเข้าไปแล้วก็มีอาการชาที่แขนและที่ขาเป็นอัมพาตเฉียบพลันจนทรุดตัวลงขยับแขนขาไม่ได้ นางปีศาจเจ้าทำอะไรข้ารองแม่ทัพจูลี่จินขยับตัวไม่ได้แต่ปากยังดีอยู่สามารถด่าทอนางได้ ก็อยากให้ท่านรองแม่ทัพอารมณ์เย็นลง ส่วนลูกน้องทหารคนอื่นก็โดนคู่แฝดปราบจนอยู่หมัดนั่งคุกเข่าอยู่ข้างเจ้านายตน หยางมามาไปตามอนุชุยผิงผิงมาหน่อยสิเย่เจินเอ่ยกับหยางมามา หยางมามารีบไปตามอนุชุยผิงผิงมาทันทีเมื่อชุยผิงผิงเห็นรองแม่ทัพคุกเข่าอยู่ต่อหน้าเย่เจินก็คิดว่าแย่แล้วแต่ยังทำใจกล้าไปประคองสามีและชี้หน้าด่าเย่เจินแกทำอันใดกับสามีข้านางสาระเลว เย่เจินไม่ทน นางจึงเดินเข้าไปตบชุยผิงผิงสองทีซ้อนจนแก้มบวมปูด นางแพทยาคำนี้น่าจะเหมาะกับเจ้ามากกว่าเจ้าหน้าไม่อายทำให้สามีกลายเป็นคนโง่เขลาในสายตาคนอื่นผู้จาโกหกกลับขาวเป็นดำเจ้าไม่เหมาะจะเป็นภรรยาใช้มันยาสาไถครอบสามีให้เป็นคนโง่ส่วนสามีมียศมีเกียรติเป็นถึงรองแม่ทัพถ้าโง่อย่างเนี้ยคงถูกศัตรูลวงไปฆ่าตายสักวันเย่เจินด่า แกชุยผิงผิงจะด่าตอบ น้องชายเจ้าและเจ้าจ้างนักเลงอันธาลเข้ามาปล้นบ้านข้าถูกทางการลงโทษก็สมควรแล้วหรือว่าไม่จริง ชุยผิงผิงจริงหรือที่จ้างอันธพาลมาปล้นบ้านของนางรองแม่ทัพถามเมียตัวเอง ชุยผิงผิงก้มหน้าไม่กล้าสู้หน้าสามีรองแม่ทัพก็รู้ตัวว่าหูเบาไปแล้วก็เกิดความละอายใจในความโง่เขลาตัวเองได้แต่เอ่ยขอโทษเย่เจิน พวกท่านกลับบ้านไปเถอะอาการของท่านรองแม่ทัพหนึ่งชั่วยามหรือสองชั่วโมงก็น่าจะหายดีเป็นปกติเย่เจินเอ่ย ลูกน้องทหารของรองแม่ทัพจูลี่จินก็ประคองลูกพี่กลับบ้านโดยมีชุยผิงผิงเดินตามต้อยๆจบตอนที่ยี่สิบสาม ตอนที่ยี่สิบสี่ ฮูหยินปลอมปลอม หลังจากนั้นหนึ่งชั่วยามรองแม่ทัพจูลี่จินก็หายจากอาการอัมพาตก็ลุกขึ้นมาจัดการกับชุยผิงผิงที่ทำให้ตนขายขี้หน้าโดยให้ลูกน้องพานางกับสาวใช้ไปขายที่หอนางโลม นายท่านข้าผิดไปแล้วอย่าขายข้าออกไปเลยขับไล่ข้าก็พอต่อไปข้าจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับนายท่านอีกเลยข้าขอร้องชุยผิงผิงเกาะขาจูลี่จินร้องให้อ้อนวอน เจ้ามาจากที่ไหนก็ไปอยู่ที่นั้นข้าอุตส่าห์เอาเจ้ามาชุบเลี้ยงแต่เจ้าก็ไม่ทิ้งนิสัยเดิมจุนจ้านเรื่องชาวบ้านชั่วคนเดียวไม่พอยังทำให้ข้าต้องอับอายชาวบ้านเจ้าไปอยู่หอนางโลมเหมือนเดิมนั่นแหละดีแล้ว นายท่านอย่าขายข้าเลยขอร้องชุยผิงผิงพยายามขอร้องอย่างหนัก เด็กๆเอาตัวนางไปฆ่าเอือมระอานางเต็มทนรองแม่ทัพจูลี่จินโบกมือให้ลูกน้องทหารรีบพาชุยผิงผิงออกไปอย่างไว ผู้ชายเมื่อหมดรักก็สามารถตัดขาดภรรยาได้อย่างฉับไวเหมือนรองแม่ทัพจูลี่จินผู้นี้ หลังจากนั้นรองแม่ทัพก็บอกขายบ้านซึ่งเย่เจินก็รับซื้อไว้เผื่ออนาคตได้ขยับขยายถ้ากิจการยาดมยาหม่องยาหอมขายดีขึ้น คุณชายใหญ่เซียวหยวนหลินได้เดินทางมาถึงเมืองซูโจวเขามีความตั้งใจจะพาเย่เจินและเสี่ยวเหวินกลับสุยโจวสักครั้งเพราะตอนนี้ท่านโหล้มป่วยและตนเองก็อยากสืบหาความจริงเรื่องของเย่เจินว่าทำไมอีเหนียงถึงบอกว่านางตายแล้วและยังเอากำไลของเย่เจินมาแสดงแก่ตน วันนี้คุณชายใหญ่เซียวหยวนหลินจึงไปบ้านของเย่เจินซึ่งนางกำลังปรุงยาออกจำหน่ายพอเห็นว่ามีแขกมานางจึงให้ลูกชายเสี่ยวเหวินและแมวเทพเสี่ยวมาไปต้อนรับก่อน คารวะคุณชายใหญ่เซียวหยวนหลินและขออภัยท่านแม่ยังยุ่งอยู่กับการปรุงยาประเดี๋ยวท่านแม่จะออกมาท่านดื่มชารอสักครู่ขอรับเสี่ยวเหวินเอ่ยต้อนรับแขก ขอบคุณมากเซียวหยวนหลินรับทราบ เขานั่งพิจารณาเด็กน้อยตรงหน้านี้ลูกชายของเขาแม่เด็กช่างสอนมาดีเด็กน้อยมีสัมมาคารวะสุภาพอ่อนน้อมต่อผู้หลักผู้ใหญ่หน้าตาน่ารักชายหนุ่มอยากกอดลูกชายให้หายคิดถึงแต่ไม่อาจทำได้เด็กน้อยอาจกลัวเขาเพราะแม่เด็กจำเขาไม่ได้เลยเขาจะต้องหาทุกวิธีทางเอาภรรยาและลูกชายกลับคืนมาให้ได้ ขออภัยที่ทำให้คุณชายใหญ่เซียวต้องรอนานเย่เจินเพิ่งเดินออกมาก็กล่าวขอโทษทันที มิเป็นไรวันนี้ข้ามีธุระจะปรึกษากับเจ้าเซียวหยวนหลินเอ่ย มีธุระอันใดเจ้าคะเย่เจินถาม เพลานี้ท่านโหผู้เฒ่าล้มป่วยบ่นคิดถึงลูกสะใภ้และหลานชายข้ามาวันนี้อยากขอร้องแม่นางช่วยแสดงตัวเป็นฮูหยินปลอมๆของข้าด้วยเถอะเซียวหยวนหลินเอ่ยขอร้อง ทำไมต้องเป็นข้าเย่เจินแปลกใจ เพราะเจ้ามีหน้าตาคล้ายฮูหยินของข้าราวกับเป็นฝาแฝดและข้าคิดว่าเจ้าก็คือฮูหยินของข้าแต่เจ้าจดจำอดีตไม่ได้แม้แต่น้อยและความสามารถของเจ้าก็ไม่เหมือนฮูหยินของข้าแต่ข้าก็มั่นใจว่าเจ้าคือภรรยาของข้าแน่นอน เดี๋ยวก่อนข้างงท่านว่าหน้าตาข้าเหมือนฮูหยินของท่านแต่ความสามารถของตัวข้าและฮูหยินของท่านไม่เหมือนกันแล้วข้าจะเป็นฮูหยินของท่านได้อย่างไรเราสองคนอาจไม่ใช่คนเดียวกันก็ได้เพราะข้าไม่เคยมีความรู้สึกกับท่านฉันคู่รักเย่เจินเอ่ย เซียวหยวนหลินฟังนางพูดอย่างนั้นเขาเจ็บปวดเข้าไปในดวงจิตนางลืมทุกสิ่งที่เคยอยู่ด้วยกันเคยรักใคร่กันใครทำให้นางเป็นอย่างนี้เขาต้องเอาผู้นั้นมาแล่เนื้อเอาเกลือทาให้สาสมที่มันผู้นั้นทำลายครอบครัวเขา เพราะอย่างนี้ข้าจึงมาขอร้องให้ท่านเป็นฮูหยินปลอมๆไงและแค่แสดงต่อหน้าคนอื่นเท่านั้นข้าอยากรู้ว่าใครคือคนร้ายตัวจริงที่ทำให้ภรรยาและบุตรของข้าหายสาบสูญจนถึงทุกวันนี้ เย่เจินมองสีหน้าชายหนุ่มตรงหน้าตอนแรกที่เขาเข้าหานึกว่าจะมาทำเจ้าชู้ใส่แต่ที่ไหนได้เขาบอกว่าข้าเป็นอดีตภรรยาของเขาแต่เขาก็ไม่ได้บังคับจิตใจจะรอจนกว่าจะจำเรื่องราวในอดีตได้เป็นผู้ชายที่ใช้ได้คนหนึ่งทีเดียวน่ารักไปอีกแบบ เอาล่ะข้าจะกลับไปคิดก่อนเพราะต้องถามความคิดเห็นของลูกไหนจะเรื่องขายยาของข้าถ้าข้าไปกับท่านจะต้องจัดการเรื่องราวอีกมากมายไม่ทราบว่าท่านรีบหรือเปล่าเจ้าคะเย่เจินถาม ข้าอยู่ที่นี้ได้ประมาณสิบวันพรุ่งนี้ข้าจะมาเอาคำตอบขอให้เป็นข่าวดี คุณชายใหญ่เซียวหยวนหลินนั่งดื่มชาต่อไม่นานก็ขอตัวกลับเพื่อให้เย่เจินมีโอกาสได้คิดทบทวนตัดสินใจ จบตอนที่ยี่สิบสี่ ตอนที่ยี่สิบห้า ไปสุยโจว ในคืนนั้นเย่เจินและลูกชายก็ปรึกษากัน ลูกแม่เจ้าคิดว่าแม่สมควรไปแสดงละครเป็นฮูหยินปลอมๆของคุณชายใหญ่เซียวดีหรือไม่ ลูกคิดว่าพวกเราควรไปแสดงละครบางทีท่านแม่อาจมีความจำในอดีตกลับคืนมาลูกก็จะได้มีพ่อที่เป็นแม่ทัพใหญ่มีคุณปู่เป็นท่านโหแต่ถ้าไม่ใช่พวกเราก็เป็นเหมือนเดิมไม่เสียหาย งานนี้เราได้ประโยชน์ทั้งขึ้นทั้งล่องและที่ลูกชอบก็คือได้ไปเที่ยวเมืองสุยโจวท่านแม่ว่าดีหรือไม่ขอรับเสี่ยวเหวินถามแม่ เย่เจินรู้ว่าร่างกายนี้คือแม่ของเสี่ยวเหวินและพ่ออาจเป็นเซียวหยวนหลินแต่จิตและวิญญาณเป็นของนางที่เป็นสาวยุค สองพันยี่สิบสาม ถ้านางปฏิเสธเสี่ยวเหวินก็จะไม่มีพ่อตลอดชีวิตการใช้ชีวิตจะลำบากเพราะไม่มีใครหนุนหลังและเมื่อไรที่นางเกิดไปตื่นในยุค สองพันยี่สิบสาม ที่นางจากมาเสี่ยวเหวินก็จะลำบากทันทีเพราะไม่มีใครดูแลแต่ถ้าอยู่ในฐานะลูกชายเสี่ยวหยวนหลินเขาก็มีที่พักพิงมีพ่อคอยปกป้ององค์เขาและทุกสิ่งที่นางได้สร้างก็จะตกเป็นของเขาเอาเป็นว่านางจะทำภารกิจตามหาพ่อให้ลูกน่าจะสนุกเสียดายยุคนี้ไม่สามารถตรวจ ดี เอ็น เอ ถ้ามีป่านนี้ก็ รู้กันไปแล้ว ถ้าลูกว่าดีแม่ก็เอาตามที่ลูกว่าถ้าเขาเป็นท่านพ่อของลูกเขาก็ต้องดูแลลูกต่อจากแม่ลูกจะได้มีที่พึ่งพิงเป็นทางเลือกอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวถ้าคุณชายใหญ่เซียวมาแม่จะตอบตกลงแล้วกัน เย่เจินดึงตัวลูกชายมากอดไว้ในอ้อมกอดและจุ๊บกระหม่อมลูกชายเจ้าเสี่ยวเมาก็ร้องเหมียวเหมียวคงอยากให้กอดด้วย หลังจากวันนั้นเย่เจินก็ฝากงานและธุรกิจขายยาให้หยางมามา เพราะนางไม่รู้ว่าต้องอยู่เมืองสุยโจวนานเท่าไหร่และคนที่จะติดตามนางไปเมืองสุยโจวก็จะมีส่งอวิกงซุนจี้กงชิวจี้พานเหวยนอกนั้นจะต้องดูแลบ้านและผลิตยาออกจำหน่ายให้หยางมามารับผิดชอบก่อนไปนางจะเตรียมสมุนไพรและบอกสูตรให้ไว้อย่างชัดเจน ส่วนกำไรจากการขายนางจะแบ่งให้ทุกคนเท่าเทียมกันมันเป็นเงินนอกเหนือจากเงินเดือน ถึงวันที่ออกเดินทาง นางได้เตรียมกับเซียวหยวนหลินไว้แล้วว่านางความจำเสื่อมและนางจะแสดงเป็นตัวของตัวเองแล้วนางจะสืบให้ว่าใครเป็นคนทำร้ายฮูหยินของเขาซึ่งเขาก็รับปาก ระหว่างการเดินทางนางพบว่าเซียวหยวนหลินคอยดูแลนางและลูกเป็นอย่างดีคอยเอาใจและใส่ใจไม่ขาดตกบกพร่องแม้แต่น้อยจนมาถึงจวนท่านโห ก็มีจางอีเหนียงบุตรสาวบุตรชายของท่านโหผู้เฒ่ามายืนต้อนรับระหว่างที่เย่เจินลงจากรถม้าจางอีเหนียงถึงกับเขาอ่อน ภรรยาของคุณชายใหญ่ยังไม่ตายหรือเนี่ยทำไมสองผัวเมียชั่วคู่นี้ตายยากตายเย็นเสียจริงจางอีเหนียงคำรามอยู่ในใจ แต่ใบหน้าที่จางอีเหนียงแสดงอกหลับเป็นใบหน้าที่ดีใจจนน้ำตาไหลโชคดีจริงๆที่ฮูหยินใหญ่ไม่ตายแล้วทำไมไม่กลับมาจวนของเราทำให้ทุกคนต้องเป็นห่วงโดยเฉพาะคุณชายใหญ่ไม่เคยเชื่อว่าเจ้าตายไปแล้วเฝ้าตามหาไปทั่วไม่น่าเชื่อคุณชายใหญ่คิดถูกเจ้ายังไม่ตายนี่แหละหน้าคนดีผีคุ้ม คารวะจางอีเหนียงนี้ลูกชายข้าเสี่ยวเหวินและแมวเพื่อนของลูกชายข้าเสี่ยวเมาเจ้ากะ เสี่ยวเหวินคำนับจางอีเหนียงอย่างนอบน้อม นี่ลูกชายข้าเสี่ยวจุนลูกสาวข้าเสี่ยวจวน คารวะพี่สะใภ้ใหญ่ทั้งสองเอ่ยทักทายกัน เอาล่ะรีบเข้าบ้านเดินทางมาเหนื่อยๆยังมีเวลาอีกมากมายในการจะพูดคุยกันไปพักผ่อนกันก่อนเถอะเซียวหยวนหลินเอ่ยตัดบทและเดินนำไปยังที่พักของครอบครัวเขา ต้องไปคารวะท่านโหผู้เฒ่าหรือไม่เจ้ากะเยี่ยเจินถามเซียวหยวนหลิน เป็นพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้กินอาหารเย็นก็นอนหลับพักผ่อนกันก่อนเถอะ จวนโหมีบริเวณกว้างขวางเรือนของคุณชายใหญ่จะอยู่ทางฟากตะวันออกของบริเวณบ้านเรือนใหญ่ชื่อหุ้ยหน้าเป็นเรือนคุณชายใหญ่เรือนของเย่เจินชื่อเรือนหุ้ยเจียงเรือนของเสี่ยวเหวินชื่อเรื่อนเรื่อนแต่เสี่ยวเหวินยังเล็กนักเย่เจินจึงให้มาอยู่เรือนเดียวกับนาง มารดาของเซียวหยวนหลินไม่สบายตายไปตั้งแต่เขามีอายุได้ห้าขวบหลังจากนั้นเขาก็ติดตามท่านพ่อโหผู้เฒ่าที่ไปออกรบรักษาชายแดนและอยู่กับท่านโหที่ชายแดนเซียวหยวนหลินจึงไม่ได้กลับจวนบ่อยนักทำให้ไม่สนิทกับพี่น้องคนอื่น ฮ่าฮ่า วันหนึ่งเขาได้เข้าวังพร้อมท่านโหผู้เฒ่าได้เจอกับเย่เจินเจินหลานสาวของหลิวกุ้ยเฟยก็ผูกสมัครรักใคร่จนได้แต่งงานกันแต่ตอนที่นางตั้งครรภ์เซียวหยวนหลินติดตามท่านโหไปออกรบกลับมาจางอีเหนียงก็รายงานว่าเย่เจินเจินกลับไปเยี่ยมพ่อที่ป่วยระหว่างทางโดนปล้นและตกหน้าผาตายเหลือเพียงกำไลเท่านั้นเขาไม่เชื่อเขาตามหาทั่วแคว้นก็ไม่เจอแต่เมื่อเจอนางนางก็จำอดีตไม่ได้แม้แต่น้อย จบตอนที่ยี่สิบห้า